ล้างแล้วขาวชั่วหัวกระเทียมหัวล้างแล้วแล้วเพืเ่อนสบายดีพ่อแม่พี่น้องมูคู่มาทุกคนเมื่อนี้สาวเราจะหามดทุกคนมาเก็บกหัวกระเทียมเนาะเพื่อนบางตัวก็เป็นตะเก็บแล้วบางตัวยังไม่เป็นตะเก็บแต่แสาวเราจะเก็บออกหมดเลยปูกไปกินย้มหนาว เก็บหัว,วหัวมันไปกินยำหน้าเพื่อนหมาไปเหยียมน้อยบ้านเฮาหอมหอมสาวลาวจะเลื่อกเก็บนกเพื่อนๆหัวแดงแหกมาเพื่อนๆกระโปงน้อยกระย่ายคำพูดีหมาใบเหยียมน้อยบ้านเฮาสาวลาวจะเก็บป้องหมดเลยสาวลาวเยอกไปเอาหน้ามันไปบ้านสลัดเพื่อนๆ หัวเทียมนี่สาวลาวผู้ประสงคเดือนปายหัวน้อยเพืเ่อนแต่หอมหอวหัวกระเทียมบ้านเราตะกี้สาวลาวเมีเเนยนแนวสีม่วงระดับแนวเพืเ่อน,เ,นเหลือแต่แนวสีขาวสาวลาวจะเก็บไปเลยเนาะเพื่อน มันจะมีเสีย้ยมกดไว้นหน่งหอว่าข้างบ้านกเจ้าตัดหนีาเพื่อนๆก็ขอโทษขออภัยเด้อสาวเราก็จะเก็บไปเรื่อยๆเก็บแล้ว,วเักก็ตันมัดเป็นจุกเป็นจุกเมียเราเอาไปล้างน้ําตักแดดเอาไว้กินยามหนาวหอมหอมเวลาเอาไปขั่วไปนั้นไปเกี่ยวนี่หอมขนาดเลยเ,เพื่อนๆหัวน้อยแต่หอมบุค,คือหัวกระหยียมมีกากับหัวกระหยิ่มมีการหัวใ,ใหญ่ เขาบัหออคือหัวกระเทียมบ้านเขาสาวเราจะเก็บไปเรื่อยสาวลาวก็บริปูกลายปุกนานนึ่งอันนี้นะบุกปูกลายคือหัวหักบัวหัวกระเทียมปุกนานนึ่งแม่เหนมาเก็บซอยอยากได้นานว่านทักษลรัดแม่วันยังอ่อนอยู่แต่สาวเราจะเก็บโอ้เลยเนาะเพราะมันหกลายหญ้ามันขึ้นลายไม่ได้หลงหญ้ามัน เฮ็ดส่วนลงส่วนมีความสุขดีเพื่อนเพื่อนมักเอ็ดส่วนเฮ็ดแล้วลก็เพินไปเลยส่วนหลังบ้านส่วนน้อยๆให้มีครบมัดปุกยางพวกบดทุกยางลวก,ก,กแนวและเล็กแนวและน้อยเอาไว้ขิดแรงบึงหัวมันเพื่อน ปลูกหลายเดียวไมได้ปลูกหลายกระเทียมบุคือหัวบัวหัวบัวปลุกกอาหลายหัวกระเทียมเนียนปลูกน้อยนึงปลูกพอไปกินนันกุ้มปีหัวกระปุ่นใหญ่โม้อยเนาะเพื่อนเนาะหัวรุนกา มาเด้อมาเก็บซ้อยสาวลาวเพื่อนสาวลาวมาเก็บไปเ,เรื่อยๆรก็ใจเพื่อนเพื่อนมาทุกคนเนาะที่มาให้กําลังใจฝากกดไลค์กดติดตามซองสาวลาวเด้อเพื่อนสาวลาวมีกําลังใจติคลิปต่อไปเปิดกําลังใจให้กันเลยกันเนาะเพ,นเพื่อนเนาะมาเด้อเพื่อนคนใดอยู่มอ,ม,อมาเอาไปกินมาเอาหัวกระเทียมสดๆไปกินเพื่อน หัวกระเทียมสุดๆดปอดสารพิษปอดสารบริโภคปุ๋ยบริโภคยาเนาะปลูกแบบผักสารเรยหญ้าก็บริโลกหญ้านันขึ้นลายก็นั้นต้นกระเทียมซ้ำปลูกดินปลูกหัวชิซื้อนี่แหละเพื่อนๆหลกหัวกระเทียมไปพร้อมลกหญ้าไปพร้อมสาวลาวชาวบ้านทักษะัด แต่บับวูะจะซาบัจะจะหนได้กินบัว่าจะน้อยเดือนเก้าเดือนสิบมันก็เริ่มหนาวแล้วเพื่อนอยู่นี่ยามฮอนน้อยเดียวบัได้ไลย <c oughs> เดือนเก้าเดือนสิบกับใบไม้เริ่มเลื่องเริ่มร้นละ <c oughs> ลกูกก็ปุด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 นานตัวนี้ดินเหมือนจะแกนเพื่อนมันบุกเอ็น เพราะว่าหากวาเห็ดไม่มันบม,มีฟุ้นลายเพื่อก็เลยดินแกนหัวมันก็เลยยักน้อยหัวกระเทียมมามาเาเอาไปกินน้ำกันเพื่อนเพื่อนลายเติบอยู่ ได้หอกุ้มหน้าโอ,อละแล้วเนาะชีวิตอีกด้านเรื่งของสาวเราวว,าววันเสาร์วันอาทิตย์ตะแรงกันบ่ได้ไปใส่กะลงสงวนเพื่อนเพื่อนเห็ดกระเคิลไปเลยลุกหญ้าลกุกเนี่ยปลูกต้นปลูกผักปลูกมีไปอีอแล้ได้ไปใส่เนาะอยู่นี่เนาะมือน,นี้ก็เป็นมือวันอาทิตย์เพื่อนเพื่อนมีสาวเราเ,เนาะ เก็บแล้วแล้ววันนี้เสาวเราก็จะมาล้างเพื่อนๆแม่เห็นก็มัดเป็นจุกเป็นจุกเมียนล้างขี้ดินออกแล้วเขาก็ตากแดดให้มันแห้งเสาวเราก็เก็บได้สานีเพื่อนๆน,น,นานหนึ่งโมเดิปุ๊กลล่นะปุ๊กขอกุ้มปีแล้วก็แล้วเขาก็ซีดขี้ดินมันออกล้างขี้ดินมันออก ดิ่งก like <wrote> ็เอาลายลายแล้วฝุ่นตกเ้อะมื่อนี้มันดิ่งเตี้ยาว้างก็จะล้างไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆเนาะติดงานไปให้สิดดิ่งก็ตัวร่างรถกระได้เพื่อนเพราะสิดดิ่งก็ไม่นึงกลับแล้ว ล้างแล้วาก็ตากแก้ทอยนะให้มันแห้ย้มันแ้พยายามตากแให้แห้งอย่ามันกนะเพื่อนเนาะนี่สาวก็จะล้างซ้ํานี้เพื่อนๆขาวจ่วนี่าก็ตากเอากระสอบมาให้มันตั้งไว้มันตากแดดไว้ หัวกระเทียมมือนี้ก็ได้เห็ดจุกเพื่อนเ็มัดกันไปซื้อกระายเติบนี่เพื่อนกระแพงเติบได้อยู่นีก็ได้ันมันยามันบริอ่อนแซวเนาะมัดน้อยนั่ก็โมเมนส่งลนตายหันตายส่งลนตายมีซี่ห้าหัวหนึ่งเพื่อนอันนี้เขาปลูกกินเองเขาก็มีความสุข บริหดปุ๋ยบริหดยานะตู้ธรรมชาติเลยแล้วก็ประหยัดเงินได้ข่าวบอกเพื่อนๆก็หัวก็บ่ได้น้อยบ่ได้ใหญ่ปานไดเนาะก็โอเคอยู่เนาะเพื่อนๆเนาะหัวก็เตรียมลูก2เดือนปลายแม่เพิ่นว่ายังบ่ได้เกเฮือกก็สาวลาวฟ้าวกิบโออยากได้นามันสาวลาวยังปลูกผักสลัด วันเศราวันคิดมีเวลาเก็บพวกหมดเลยแม่นะคะอีกหน่อยนึงานี่สาราบ่เก็บพวกหมดโลดนี่เกระเทียมดอกบ่เพื่อ,อนๆข้าวบ่เพื่อนๆเอาก็บ่ล้างล่นหลายปานไดเ,เนะเาะเพื่อนๆเนาะแล้วเฮาก็ตากแดดไว้บานนี้ เห็ดใส่ของกระเพื่อนใส่เห็ดสวนก็แล้วันเสาร์วันอาทิตย์ลงส่วนมือธรรมดากับเหตุการณ์เหตุงานงาน,งานเป็นที่นั่มากนะนะมาออกไปกินมันก้ะมึงสาวเราก็จะเอามาตากเมียนมันมีหัวกระเทียมสาวเราวได้ โบนอยโบน่าย,ยก็โอเคเนาะเพื่อนๆเนาะมาเดิมเอาไปกินน้ากัน,มนกหมวกระเทียมกะลางแล้วแล้วเพื่อนๆโอเคคลิปนี้สาวลาวจะจบเพียงเท่านี้เนาะเพื่อนๆเนาะฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดติดตามสองสาวลาวด้อเพื่อให้สาวลาวมีกำลังใจเห็ุคลิปต่อไปสำหรับเพื่อนไม่ก็ฝากคมเมนไว้เนาะแล้วสาวลาวก็จะไปให้กำลังใจเส้นเดียวกันด้วยเพื่อนๆ โอเคคลิปนี้สาวลาก็จะจบเพียงเท่านี้พบกันใหม่ค่ะในคลิปหน้าเนาะเพื่อนๆเนาะห้ายสุดสุดท้ายก็ขอให้เพื่อน<ๆ>จงมีสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นโอเคบาย